เดินชมเมืองนั่งสามล้อชมเมืองเก่า เล่าสู่กันฟัง ให้อยู่ด้านนอกของกำแพง วัดศรีสรรเพชญ พอดีสามล้อเข้ามาส่งด้านข้าง ปกติเราจะเข้าด้านหน้า ซึ่งมีร้านค้าขายของอยู่ฝั่งโน้น
ครับสวัสดีครับ
เออ
พี่โทรหาเราไม่รับสายฮะ
อะไร
จ้างตัวละ100
ห้ามนำสินค้าเข้ามาจำหน่าย อุดหนุน
วัดเวลา
นี่เป็นวัดศรีสรรเพชญ แต่เรามาด้าน ข้างด้านในคงจะไม่ไปเดินแล้วร้อน <laughs> จะไปกราบพระในวิหารก็พอแล้ว อาจารย์นุนาจะเดินไหม ก็ เคยมาแล้ววัดนี้
<laughs> พานักเรียนมาเที่ยว
ใช่ พานักเรียนมา
ไม่พานักเรียนก็มีนักบรรยายไหมล่ะ
มีแต่เด็กมันไม่อยู่ฟังเลย พอมาลงปุ๊บกระจายมันพึ่งแต่กลาง ไปคนละทิศละทาง
เนี่ยมันนครศรีธรรมราชเลย
นะ
แต่การเจนี้มันก้อน
ไม่เข้าแล้ว อาจารย์นุนมาจะเดินไหมผมรอข้างนอกนะผมมาเที่ยวสองรอบสอง นู่นข้างหน้านู่น นี่เขาเรามาส่งด้านหลัง ร้อนเดินไม่ไหวร้อนแบบนี้ อันก็ภาษา สภาพยังดี เจดีย์สามองค์ สามองค์ยังสภาพยังดีอยู่ สวยงามอยู่